สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ซึ่งก็เป็น EP ที่ 40 แล้วนะคะ ในการแบ่งปันบอนสี สวยๆ ให้กับ คุณผู้ชมที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมช่องของอัญญาบอนสี นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ร้อนก็ร้อนมาก ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ในกรณีค่าจัดส่งนะคะ ก็เหมือนเดิมมี 2 กรณี แบบโอนเหมาเหมา 50 บาท แบบเก็บเงินปลายทาง 70 บาท จะกี่กระถางก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ EP ที่ 40 นี้ เรามีต้นบอนสีอะไรมาแบ่งปันกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ต้นแรกน้องมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะ ไซส์โตๆฟอร์มประมาณนี้นะคะ ผ่าจากแม่ ด่างทุกกระถาง ไซส์นี้ฟอร์มแบบนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าริมขอบฟ้า เดี๋ยวจะขึ้นต้นแม่ที่ทำการผ่าให้ดูที่ มุมข้างๆนะคะ ริมขอบฟ้าให้ไปในราคา 70 บาทค่ะ มาต่อกันที่กระถางนี้น้องมีชื่อว่าซับนรินทร์ ค่ะ เริ่มกัดสีเริ่มด่างมาแล้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้ซับนรินทร์ให้ไปที่ 80 บาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าแววมยุรานะคะ หน้าสวยๆ นะคะ ลายเริ่มมาแล้วกัดสีมาแล้ว รากเดินดีทะลุก้นกระถาง แววมยุราไซส์ประมาณนี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาท ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรราตรี เพชรราตรีฟอร์มนี้ไซส์ประมาณนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า ต้นนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มประมาณนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่านพเก้านะคะ นพเก้าด่างสวยๆ ถ้าเป็นตัวด่างไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ที่ราคา 120 บาทค่ะ ในกรณีที่เป็นนพเก้าไม่ด่างนะคะ แบบนี้เลย นพเก้าที่ยังไม่ด่างให้ไปที่ราคา 70 บาทจ้า เรามาดูกันที่กระถางนี้เป็นหนุมานประสานกาย ให้ไปในราคาสายลุ้นนะคะ ที่ราคากระถางละ 100 บาท ได้ลุ้นกันทุกกระถางแน่นอนนะคะ ความป้ายอาจจะไม่มากมีติดไปเล็กๆน้อยๆนะคะ หนุมานประสานกายปล่อยไปที่ราคาสายลุ้น 100 บาทจ้า ก็จะเป็นในส่วนของต้นแม่ที่เราได้ผ่าทำจำนวนกันไปนะคะสำหรับหนุมานประสานกายของทางสวนผ่าจากแม่ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับรัตนรุ่งเรืองสายลุ้นๆนะคะ ฟอร์มโตๆไซส์แบบนี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ยังคงมีแบ่งปันเหลือ 4 กระถางสุดท้ายในรุ่นที่ลุ้นด่างนะคะให้ไปที่ราคา 80 บาท รัตนรุ่งเรืองสายลุ้นนะคะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่าชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปเหลือกระถางเดียวแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ จะมีแบ่งปันอีกครั้งก็น่าจะประมาณ 1-2 เดือนนะคะ เพราะว่ากำลังเล็กอยู่ ชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะ เป็นอักษราที่ยังไม่ด่างนะคะ แต่ต้นโตๆฟอร์มแบบนี้เวลาเขากัดสีก็สีกัดจุดของเขาก็จะเข้มมากขึ้นนะคะ ให้ไปที่ราคาสายลุ้นๆ 60 บาทค่ะ มาต่อกันที่กระถางนี้น้องมีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เพชรเจ็ดสีให้ไปในราคา 70 บาท แม่ค้าขอตีขายเป็นในราคาลุ้นป้ายทุกกระถางนะคะ แต่ว่าแต่ละกระถางเขาก็จะมีป้ายเล็กๆน้อยๆติดไปให้อยู่แล้วเนาะ อย่างที่เคยแจ้งคุณลูกค้าไปใน ก่อนหน้านี้ เนื่องจากว่าต้นแม่ที่ทางเราเก็บแล้วก็นำมาผ่าทำจำนวน 100% จะถูกผ่ามาจากไม้ด่างไม้ป้าย นะคะ ยกเว้นไม้กัดสีตัวไหนที่เป็นไม้กัดสี เราก็จะคัดหน้าที่สวยๆเก็บไว้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นถ้ากรณีที่เป็นไม้ด่างไม้ป้ายที่ทางเราแบ่งปันไป นะคะ ก็จะได้ลุ้นกันทุกกระถาง ต้นนี้น้องมีชื่อว่ายุทธหัตถีนะคะ เขาจะเป็นบอนใบ หน้าออกโทนดุดุเข้มๆกระดูกจะสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มนี้ไซส์ประมาณนี้สำหรับยุทธหัตถีให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าม่านชมพูนะคะ เป็นม่านชมพูที่ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีตู้เป็นบอนที่ ก้านใบแข็งแรงฟอร์มคอมแพค นะคะ แบบนี้เลย ใบดกหนานะคะ เนี่ยค่ะ ม่านชมพูให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้ะ ไม่เล็กนะคะ โตๆสวยๆแบบนี้เลย มีเหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจก็โทรหรือว่า แอดไลน์แจ้งมาที่พ่อค้าได้เลย ทางร้าน อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์ในทันทีนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะติดลูกค้าหน้าสวนหรือว่ามีคุยรายละเอียดกับลูกค้าท่านอื่นอยู่ และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ช่วยสนับสนุนให้ชาวบ้านในละแวกนี้มีรายได้ฝากติดตามเพจของอัญญามะพร้าวแก้วอีกเพจหนึ่งด้วย เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการประชาสัมพันธ์ในส่วนของเพจอัญญามะพร้าวแก้ว ขอบพระคุณมากนะคะ ม่านชมพูที่ราคา 80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพระนางมัตสุลีนะคะ หรือพระนางเลือดขาวที่ทุกคนรู้จักกันเนาะไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตโตแข็งแรงแล้วมัตสุรีให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า ต้นนี้น้องเป็นศิลาหุ้มทองหน้าเขียวนะคะ หน้าเขียวส่วนใหญ่จะป้ายเหลือง ฟอร์มแบบนี้ไซส์แบบนี้สำหรับศิลาหน้าเขียวให้ไปที่ราคา 70 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะได้มาในนามหนุมานขัดสมาธิ ไซส์โตโตฟอร์มแบบนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าไก่แก้วมาลัยทองนะคะ เป็นไม้ของ สวนมาลัยทองนะคะ ไซส์โตๆฟอร์มแบบนี้เลย ไก่แก้วมาลัยทองให้ไปที่ราคา70 บาทจ้ะ ก่อนแวะไปแบ่งปันต้นไม้อื่นๆนะคะ แวะพามาชมตู้นี้ จะเป็นขนาดตู้นี้ของทางอัญญาบอนสีนะคะ เป็นไม้ที่ทางเราเพิ่งลงปลูกไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ ประมาณ2 อาทิตย์เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้ อีกประมาณเดือนถึง2 เดือน ก็จะ โตพอที่จะแบ่งปันให้กับ คุณผู้ชมได้นะคะ พอดีเห็นแวบๆต้นนี้เด่นๆ ต้นนี้นะคะเขาจะเป็น มงกุฎจักรพรรดิเนี่ยค่ะ ที่แม่ค้าชอบเรียกเขาว่าเป็นบอนป้ายสีน้ำหมากนะคะ เขาก็จะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นไม้ที่ทางเราได้ แยกลงปลูกเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะมีต้นหญ้า ขึ้นมาด้วยนะคะ นี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์นะคะ นี่ ใบใหม่กลางมา สวยเลยนะคะ ป้ายสวยๆเลย เป็นรัตนรุ่งโรจน์นะคะ นี่ก็จะเป็นองค์หญิงทอฝัน มีหลายๆอย่างนะคะ ปะปนกันไป เดี๋ยวฝากกดติดตามอัญญาบอนสีไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันให้ อันนี้จะเป็นอสงไขยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนุมานประสานกายรุ่น เล็กๆหรือว่ารุ่นหลังนะคะนี่ค่ะ ต้องขยันเอาหญ้าออกด้วยนะคะ เพราะว่าราก ของเนี่ยค่ะ ต้นหญ้าพวกนี้เขาจะยาวมากๆนะคะ สังเกตดูได้ว่า รากเขาจะเดินดี อาจจะไปกระทบกับต้นบอนสีของเรา ก่อนแวะไปพอดีแม่ค้ามาเจอต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าปีมะโรง เขาจะเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะ ใบดกหนา คือใบเขาจะหนามากๆนะคะ พอดีมีช่วงหนึ่งที่แม่ค้าลืมน้องไว้นอกตู้ ถ้ากรณีบอนสีนะคะ ขอแชร์จากประสบการณ์ของทางอัญญาบอนสีเองทางแม่ค้าเองนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย ถ้าในกรณีที่ใบก้านใบของเขาแบะลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะก็จะ แบะแบบนี้นะคะบอนสีบางต้นเขาก็อาจจะกระทบคือเขาจะไม่โตนะคะหรือบางทีจะโตช้าถ้าเจอกรณีแบบนี้จะทำการใช้ไม้ค้ำนะคะ ไม้ค้ำใบที่เขาแบะลงแบบนี้ค่ะค้ำชูเขาไว้สักพักหนึ่งพอเขาเริ่มตั้งชั้นแล้วเราค่อยเอาไม้ค้ำเขาออกแบบนั้นอะบอนสีจะกลับมาโตไวแล้วก็เป็นพุ่มสวยงามนะคะแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นของแม่ค้าเองถ้าจะจัดฟอร์มให้สวยงามจะใช้ไม้ค้ำแต่ถ้ากรณีเนี้ยเดี๋ยว พอถ่ายคลิปเสร็จแม่ค้าก็จะมาดึงใบพวกนี้ออกนะคะใบที่แบะๆแบบนี้ค่ะดึงออกไปเลย ต้นนี้เป็นต้นแม่ของปีมะโรงนะคะ สำหรับวิจิตรจินดาเรายังคงมีแบ่งปันกระถางนี้นะคะอยู่ที่ราคา250 บาท ต้นนี้ก็ยังคงเป็นท่านชายเขียวนะคะชายชน เขียวๆแบบนี้ไซส์โตๆฟอร์มโตๆแบบนี้ให้ไปที่ราคา50 บาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าขวัญดาวนะคะ ไซส์แบบนี้ใบดกๆหนาๆแบบนี้ขวัญดาว EP นี้ให้ไปที่ราคา70 บาทจ้า นี่นะคะจะเป็นต้นแม่ของขวัญดาวที่ทางไว้นอกตู้นะคะ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าเมืองฉิมพลี เมืองฉิมพลีไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่านางเสือดาว นางเสือดาวไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ที่ราคา60 บาทค่ะ กระถางนี้ก็ยังคงเป็นบอนกาบนะคะกาบมีแข้งสวยๆเป็นลูกไม้นะคะน้องยังไม่มีชื่อ กาบชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทจ้า เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ คุณลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรมาแจ้งแล้วก็ทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มที่พ่อค้าได้เลยจ้า กาบต้นนี้น้องมีชื่อว่าพรณภา เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะโทนสี เนี่ยค่ะแต่ถ้าเวลาเขากัดสีเขาก็จะออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ ให้ไปที่ราคา80 บาทจ้ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะมีหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเวลาลงคลิป เป็นเสียงแม่ค้านะคะแต่เวลารับออเดอร์หรือว่ารับโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพ่อค้านะคะเนื่องจากว่าแม่ค้าติดรับส่งลูกเนาะแล้วก็มีภารกิจหลายๆอย่างนะคะก็เลยให้พ่อค้าเป็นคนรับโทรศัพท์ เนื่องจากว่าพ่อค้าจะอยู่ประจำที่ร้านเป็นส่วนใหญ่นะคะยังไงก็ยังคงเป็น อัญญาบอนสี ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าหลายๆท่านที่สนใจทักทายสอบถามกันมา กระถางนี้เป็นเทพสายรุ้งแผลงเขียวนะคะ แผงเขียวส่วนใหญ่ที่แม่ค้าเลี้ยงก็จะติดด่างเหลืองด่างขาวนะคะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ ภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่นะคะ เทพสายรุ้งแผลงให้ไปที่ราคา 80 บาทค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้ว ศิลาเพชรฟอร์มนี้ไซส์นี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่ารุ่งสุรี กัดสีเขาก็จะสีหวานๆเข้มๆนะคะ เม็ดจุดเขาก็จะออกเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ รุ่งสุรีฟอร์มนี้ไซส์นี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเปาบุญจิ้น นะคะ ลักษณะแบบนี้เลย เปาบุญจิ้นไซส์นี้ฟอร์มนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทจ้า ค่าจัดส่งก็เช่นเคยนะคะ กรณีโอนกี่ต้น 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางจะกี่ต้นก็ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้บวกเพิ่ม เปาบุญจิ้นที่ 80 บาทจ้า ค่ะสำหรับ EP นี้ก็ต้อง ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไง เรามาเจอกันกับอัญญาบอนสีใน EP ถัดๆไป นะเดี๋ยวเราจะทำการ แยกหน่อแล้วก็รื้อไข่ หูช้างด่างเหลืองด่างขาว นะคะ ถ้าแยกแล้วเดี๋ยวยังไงจะลงคลิปให้คุณผู้ชมดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ